สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ นี้ผมจะไปดูลอบดักปลานะครับ นี่ครับ ฝนตกกำลังเดินไปครับ นี่ครับ นี่เป็นข้าวผมนะครับ ผมใส่ปุ๋ยรองพื้น ข้าวสูงท่วมหัวนะครับ สูงจริงนะครับ ถนนก็แฉะครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลงคลิปนะครับ ไปดูลอบดักปลานะครับ เมื่อวานนี้ผมมาตอนเช้าๆ นะครับ ลอบดักปลา ครับ นี่เขาตัดตอข้าวนะครับ เขาจะปลูกพริกนะครับ เป็นของบริษัทนะครับ ส่วนมากบ้านผมจะทำสวนพริกนะครับ สวนมะเขือเทศนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนผมก็ปลูกนะครับ ปลูกได้ 2-3 ปี นานแล้วครับ ตอนสมัยผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ตอนผมไม่ค่อยชอบนะครับ การทำเกษตรนะครับ ทำสวนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมคิดว่ามันนานนะครับ จู้จี้จุกจิกนะครับ การทำเกษตรได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ได้อยู่ครับ แต่ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ คนได้ก็ได้ คนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ การทำเกษตร เรื่องลงทุนนะครับ นี่ตัดตอซังข้าวนี่ครับ จ้างเขามาตัดเป็นไร่นะครับ นี่ครับ น้ำยังเยอะเหมือนเดิม ฝนตกมาเพิ่มน้ำก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ปีนี้น้ำเยอะนะครับ แถวบ้านผม <coughs> ห้วยหนองเยอะนะครับ นี่ครับ ตรงไปข้างหน้านี่ก็เป็นหนอง หนองใหญ่ครับ ข้างหน้า แต่ใส่ลอบไกลครับ ผมเลยไม่ไป <laughs> ขี้เกียจเดิน ที่จริงก็มีถนนอยู่ครับ ขี่รถไปตามคลอง แต่ถนนไม่ค่อยดีครับ เลยไม่ชอบการขี่รถเท่าไหร่ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ลอบสองหลังครับ ก็ใส่ไว้ก็พอได้ปลา ไม่ค่อยได้ชอบกินปลาเท่าไหร่นะครับ แฟนผม แต่ผมชอบ ส่วนมากได้ปลาก็ตัวเล็กก็ปล่อย ส่วนมากก็ไปให้แม่นะครับ นี่ครับ พอดีก็ผมก็ได้ลง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าผมไม่ใส่ลอบดักปลา ผมก็ไม่มีอะไรจะลงนะครับ ก็เปลี่ยนลงการทำงานผมบ้างนะครับ ก็หลายๆ อย่างนะครับ น้ำยังเยอะครับ ไม่ถูกครับ วันนี้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ หลังนี้ครับ เมื่อวานนี้ ก็ใหญ่อยู่นะครับ น้ำเยอะไม่ค่อยถูกนะครับ ถ้าน้ำลด น้ำลดมันจะวิ่งลงห้วยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ลึกอยู่นะครับ นี่ ไปดูหลังถัดไปครับ <coughs> ส่วนมากตัวใหญ่ปลาช่อนมันจะกระโดดนะครับ ไปตามหญ้าเนี่ย ตอนน้ำลดนะครับ ผมก็จะไปใส่ข้างล่างอีกนะครับ น้ำลด นี่ครับน้ำ ถ้าถูกปลาไม่เบานี่ งูครับ ผมกลัวงูกิน งูเยอะนะครับ งูชอบกินปลา ไม่ถูกครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่หมานเท่าไหร่ครับ ครับ ลอบดักปลานี่ ไม่ใช่มีแต่ผมใส่ครับ คนอื่นเขาก็ใส่เหมือนกันครับ นี่ข้างๆ นี่ครับ เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง แต่ 2-3 วันมั้ง เขามาดูลอบเขา มีลอบเขาอยู่ตรงข้างหน้านี่ครับ ของเขา มีปลาอยู่ครับ เนี่ยปลาเยอะอยู่ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ลอบเขานะครับ ใช่ของผม ไม่ถูกมั้ง ไม่มีเสียงปลาดิ้น ถ้ามันถูกปลาจะดิ้นเด็ดๆ ครับ ครับ ปลามันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ ตรงไร่นาตรงนี้ แล้วก็ข้างบน พอน้ำลดนะครับ มันก็จะลงมาข้างล่างนี่ครับ มันจะลงมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หนองนี้ พอน้ำลด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ในนาข้าวนี่ปลาเยอะนะครับ ในนาข้าว เดี๋ยวไปที่นาเขา พี่น้องกันก็หาได้ แต่เป็นบางเจ้านะครับ บางเจ้าที่นาเขาก็ไม่ให้หา แต่ผมหาแต่ห้วยสาธารณะนะครับ <coughs> ส่วนตรงไร่นาเขานี้ผมจะไม่หา เอาไว้ให้เจ้าของเขาครับ นี่ครับ เขาเกี่ยวข้าวลุยน้ำนี่ครับ ปีที่แล้วไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับ ปีที่แล้วไม่มีน้ำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พี่น้อง เพื่อนๆ ไกลๆ นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ